สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการสาธิตการทำพริกตำนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะ อันนี้จะเป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ ที่ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วนะคะ ต่อไปเป็นพริกจินดาแดงนะคะ นี่ ใช้แบบเด็ดขั้วนะคะทุกคนนะ อ่า อันนี้จะเป็นชี้ฟ้าแดงนะคะ ถ้าไม่มีฟ้าแดงนะคะ สามารถใช้เป็นฟ้าเหลืองก็ได้นะคะส่วนผสมนะคะตามที่เห็นเลยนะคะ ต่อไปเป็นเกลือนะคะ อ่า ก็จะประกอบด้วยนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เด็ดขั้วล้างทำความสะอาดนะคะ สองถ้วย ต่อไปเป็นพริกจินดาแดงนะคะ เด็ดขั้วล้างทำความสะอาดนะคะ หนึ่งถ้วย กระเทียมกลีบเล็กนะคะ ล้างทำความสะอาด หนึ่งถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะไปต้มนะคะ นี่นะคะคือการต้มนะคะ วิธีการต้มคือเอาทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อ และใส่น้ำนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะต้มนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าพริกจะสุกนะคะ นี่ถ้าพริกสุกนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเช็คได้โดยการเอานิ้วไปบีบๆนะคะถ้ามันนิ่มๆแล้วก็คือสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการนำมาปั่นนะคะ เราก็จะผสมน้ำที่เราต้มพริกไปด้วยนะ เพื่อให้เครื่องปั่นนะคะทำงานได้นะคะ นี่ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็มาปั่นกันเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเครื่องปั่นนะคะ สามารถใช้แบบไหนก็ได้นะ เราปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พริกตำจะไว้สำหรับนะคะ ทำพริกตำพวงพริกและผสมน้ำซอสเย็นตาโฟนะคะ พอมันละเอียดแล้วเราก็จะใส่ถุงนะคะ เป็นสต๊อกเตรียมใช้หน้าร้าน หรือจะใส่โถพลาสติกก็ได้ แล้วแต่แต่ละสาขาที่จะเตรียมนะคะ อ่า เราสาธิตการปั่นให้ลูกค้าดูไปเรื่อยๆนะคะ ตัวพริกตำนี้นะคะ วิธีการเก็บก็คือสามารถใส่ถังน้ำแข็งหรือตู้เย็นนะคะ ไว้ก็จะเก็บได้นานเลย สูตรนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของพริกจินดาแดง ฟ้าแดง กระเทียมกลีบเล็กนะคะ แล้วก็เกลือเท่านั้นเอง ปั่นจนละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ถุงไว้เป็นสต๊อกเนาะ ถ้าบางสาขาบอกว่า เออไม่มีเวลาทำแบบ อยากจะทำสต๊อกไว้เยอะๆได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็คูณปริมาณสูตรไป มันจะเก็บได้นานเลยค่ะ อ่า จะใส่เกลือลงไปนะคะ พอเราปั่นเรียบร้อยนะคะ อ่า ก็ใส่เกลือลงไปสองช้อน สองโถปั่นนะคะ โถหนึ่งก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ อันนี้จะไว้ผสมตัวซอสสำเร็จของก๋วยเตี๋ยวเราด้วย ถ้าเราใส่น้ำส้มลงไปมันก็จะทำให้เปรี้ยวไปอีก แต่เวลาเราทำพวงพริกเราจะไปผสมน้ำส้มสายชูอีกทีนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เขย่านะคะ เกลือกับน้ำพริกตำของเรานะคะ ให้เข้ากัน อันนี้ก็ไปแช่ถังน้ำแข็งหรือตู้เย็นได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ